สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วนะคะ มาพบกับครูพิตาลนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มสีส้มขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปหน้าที่ 45 ค่ะ วันนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดจะให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นต่อจุดนะคะ1ถึง41 ค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องนับเลข1ถึง41 ให้ได้ก่อนนะคะเราไปดู จากจุดเริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มต้นจากเลข1ค่ะ ลูกหาเลข1ให้เจอก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลากมาที่เลข2 เลข3 4 5 6 7 8 9 10 ลูกนับไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงเลขที่ 41 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า จะได้รูปอะไรนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเด็กๆจะได้เป็นรูปอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะคะ หลังจากที่ลูกลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สรุปแล้วเด็กๆต่อจุด ได้รูปอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ รูปกระต่ายใช่ไหมคะ กระต่ายภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก Rabbit โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับครูพิตาลในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ